เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า digital nomad ไหมคะ มันคืออาชีพใหม่ของคนยุคนี้เลยนะคะ ไม่ว่าใครก็ได้นะคะ ที่มีมือถือหนึ่งเครื่องอินเทอร์เน็ต หรือว่า แท็บเล็ตหรืออาจจะเป็นโน้ตบุ๊กก็ได้ ขอให้มีอินเทอร์เน็ต คุณจะอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ คุณสามารถทำเงินได้ คุณสามารถทำงานของคุณงานนั้น โดยที่คุณไปเที่ยวด้วย เอามือถือไปด้วย มีพร้อมด้วยอินเทอร์เน็ต คุณสามารถทำเงินเป็น US ดอลลาร์หรือเป็นเงิน ไทยบาท เข้าบัญชีแบบง่าย ๆเลย โดยที่คุณแบบมีเวลาอิสรภาพทางด้านการเงินและเวลาจะไปเที่ยวไหนนะคะ จะไปกินอะไรนะคะ งานของคุณนะคะ อยู่กับคุณได้ตลอดเวลา และเป็นอิสระมากๆเลย ถ้าใครได้เข้าใจนะคะ งานนี้นะคะ digital nomad นะบอกเลยว่าชีวิตนี้คุณจะแบบมีความสุขมาก มีความสุขกับการกินเที่ยวทำงานไปด้วยเงินไหลเข้าด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รู้จักอาชีพนี้นะคะ รีบลองศึกษานะคะว่า digital nomad มันคืออะไร และในประเทศไทยบอกเลยว่ามันมีหลายอย่างเลยนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะหยิบจับอาชีพนี้ได้ โค้ชก็คือคนหนึ่งที่ทำ digital nomad ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่มองหาอาชีพอิสระแบบนี้ค่ะ